เขาหลับตา ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมบิดหมดปอกโดยไม่คิดชีวิตจนกระทั่งเห็นแสงไฟสีส้มรำไร จากหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไป สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องของลุงนัดหัดเล่า เวลาที่โลกแห่งความจริงกับโลกแห่งวิญญาณมาบรรจบกัน เตรียมใจรับฟังเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับเส้นทางสายเปลี่ยวที่ตัดผ่านป่าช้าเก่า และทุ่งนารกร้าง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใครหลายคนมักพบเจอสิ่งลี้ลับ ที่วิ่งไล่ตามรถมอเตอร์ไซค์อย่างไม่ลดละ ในยามค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด มารับฟังกันครับ ชื่อเรื่อง เสียงฝีเท้าอาถรรพ์บนถนนสายมรณะ ยามดึกสงัด ที่ดวงจันทร์ถูกเมฆดำทะมึนบดบัง จนแสงดาวแทบจะส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน นายเอ็ม หนุ่มวัยทำงาน ที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับบ้านเพียงลำพัง หลังจากต้องอยู่ทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่น เส้นทางที่เขาใช้ประจำ คือถนนยางมะตอยเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ สองข้างทางขนาบ ข้างด้วยต้นก้ามปูขนาดใหญ่ที่กิ่งก้านสาขา แตกและโน้มลงมาปกคลุม ถนนคล้ายอุโมงค์ต้นไม้ที่ น่าสะพรึงกลัว แสงไฟหน้ารถที่ริบหรี่สั่นไหวไปตามจังหวะการเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์ ที่ส่งเสียงครางกระหึ่มเป็นระยะ ราวกับว่ามันเองก็กำลังหวาดกลัวต่อสิ่งเร้นลับ ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเบื้องหน้า ขณะที่นายเอ็มเริ่มเข้าสู่เขตป่ารก ที่ลือกันว่า เคยเป็นที่ทิ้งศพในสมัยก่อน ความรู้สึกเย็นเยือกแปลกๆก็เริ่มเข้าสู่ เข้าโจมตีที่ท้ายทอย ลมหนาวพัดผ่านร่าง ทว่าความรู้สึกเหมือนมีสายตานับสิบคู่ จ้องมองมาจากพงหญ้าข้างทาง ทำให้เขาต้องเร่งความเร็วเพิ่มขึ้น ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มดังขึ้นมาจากด้านหลัง มันเป็นเสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นถนนลาดยางดัง กึกกึก อย่างสม่ำเสมอพร้อมความเร็วที่เพิ่มขึ้นตามเข็มไมล์รถมอเตอร์ไซค์ของเขา นายเอ็มตัดสินใจเหลือบมองกระจกข้าง เพียงชั่วครู่ก่อนที่ จะเห็นร่างเงาดำสนิทที่ความสูง เกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ร่างนั้นมีแขนขาที่ยาวเฟื้อย ผิดรูปกำลังวิ่ง โก่งโค้งในท่าทางประหลาดแต่กลับมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ หัวใจของเขาเต้นรัว เหมือนกลองศึกที่พยายามจะทะลุออกมาจาก หน้าอกของเขา เหงื่อเย็นๆไหลท่วมแผ่นหลังจนเสื้อเปียกโชก เขาบิดคันเร่งจนสุดกำลังเครื่องยนต์ แผดเสียงร้องสนั่นลั่นป่า ทว่าเงาดำนั้นกลับพุ่งตัวเข้าไปชิดท้ายรถจน เกือบจะแตะโดนไฟท้าย ใบหน้าของสิ่งที่วิ่งไล่ ที่วิ่งไล่ตามเขานั้นค่อยๆโผล่ พ้นความมืดออกมาให้เห็น มันเป็นใบหน้าที่เน่าเฟะจนเนื้อหลุดลุ่ย เห็นกระดูกกรามขาวโพลน ดวงตาเบิกกว้างไร้ซึ่งตาขาว มีเพียงความมืดดำสนิทที่มองลึกลงไปแล้วเห็นแต่ความทุกข์ทรมาน สิ่งนั้นเริ่มส่งเสียงขู่ฝ่อๆเหมือนงูยักษ์ ก่อนจะยื่นมือที่มีเล็บยาวแหลมคม มาตะปบที่เบาะหลัง รถ จนเกิดเสียง ครูดดังสยองขวัญ ความกดดันมหาศาลทำให้เขารู้สึกเหมือน อากาศรอบตัวถูกสูบออกไปจนหมดสิ้น ลมหายใจติดขัดปอดเริ่มทำงานอย่างหนักหน่วง ด้วยความตื่นตระหนกทันใดนั้นสิ่งลี้ลับตัวนั้น กลับกระโดดข้ามหัวของเขาไปยืนดักอยู่กลางถนน ในระยะกระชั้นชิด นายเอ็มต้องตัดสินใจหักหลบอย่างกระทันหัน จนรถเกือบเสียหลัก ลงข้างทางแต่เขาก็ยังรวบรวมสติ ประคองรถให้วิ่งต่อไปได้ สิ่งนั้นกลับไม่ยอมลามือ มันเริ่มเปล่งเสียงหัวเราะแหลมสูงดังก้องไปทั่วป่า ซึ่งเป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียดสีกันของเศษเหล็ก ชวนให้ขวัญผวา ถึงขีดสุด แรงลมจากการวิ่งไล่ตามของมันทำให้รถมอเตอร์ไซค์ส่ายไปส่ายมา เหมือนจะล้มทุก วินาที เขาหลับตาภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมบิดหมดออก โดยไม่คิดชีวิตจนกระทั่งเห็นแสงไฟสีส้มรำไร จากหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไป ร่างเงาดำที่เคยวิ่งกวดมาอย่างบ้าคลั่ง กลับหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนคล้ายสัตว์ป่า ได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียงนั้นดังสนั่นจนหูเขาอื้ออึงก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปในเงามืดใต้ต้นก้ามปู ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าเดิม เมื่อเขาถึงหน้าบ้านด้วยอาการสั่นด้วยอาการสั่นเทาไปทั้งตัวเขารีบจอดรถทิ้งไว้วิ่งเข้าบ้านไปล็อกประตูทุกบานอย่างแน่นหนาท่ามกลางความหวาดระแวงที่ยังไม่จางหาย บทสรุปที่ทิ้งรอยแผลในใจ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อความสว่างเข้ามาแทนที่ความมืด นายเอ็มพยายามรวบรวมความกล้าเดินออกมาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ สิ่งที่เขาพบทำให้เขาถึงกับเข่าอ่อนจนต้องลงไปกองกับพื้นถนน บนเบาะรถด้านหลังมีรอยนิ้วมือยาวๆจิกทะลุหนังเบาะจนเห็นฟองน้ำด้านใน รวมถึงมีกลิ่นเหม็นสาบของซากศพติดอยู่อย่างรุนแรง ที่สำคัญที่สุดคือที่บังโคลนหลังมีคราบดินโคลนสีแดงข้นผสมกับเศษผ้าขาดๆสีซีดติดอยู่ ซึ่งเป็นผ้าชนิดเดียวกับที่ใช้ห่อศพในสมัยโบราณ ทุกวันนี้แม้นายเอ็มจะพยายามใช้เส้นทางอื่นในการเดินทาง แต่ทุกครั้งที่ต้องขี่รถในยามกลางคืน เขามักจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังกึกกึกไล่ตามหลังมาเสมอเหมือนเป็นคำเตือนว่า สิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นยังคงรอคอยที่จะกลับมาหาเขาอีกครั้งในสักวันหนึ่ง เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นว่าบางครั้งถนนที่เราสัญจรอยู่ในทุกวัน อาจจะมีเจ้าของที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด เพื่อรอคอยผู้มาเยือนที่ขวัญอ่อนที่สุด ก็อย่าขอให้เจอแบบนายเอ็ม ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ